กล้วยเหรอ
สาธุครับ
นะครับหลวงตา ดอกกล้วยด้วยครับพวงมาลัยเก็บกลับไปเด้อ
สาธุ
เอาพี่เอานมมาอีกพี่มีนมไหม
บ้านสุวรรณคีรีนะครับนะข้างหน้านี้ เป็นบ้านสุวรรณคีรี ช่องอะไรไม่รู้จำชื่อช่องไม่ได้ผลิตสารดีนะครับ ช่องนี้ผลิตสารดี
แต่ภาพงามนี่บอก
เอ๊ะ
แต่ภาพนี่บอก
หมอ
บ้าน
ที่ไปแคบเอาละ
คีรีครับ
บริษัทครับบริษัทอันนี้เนี่ย
เพื่องามผมเด้อ
แคปไว้ถ่ายลงในเพจไว้หน่อย
เออสิไปแคบเอาละ
จ้า
ตำบล
ลงทุน นั่นผมมีคน
เนี่ย
วานอนนิวาสหรือวานอนนิวาส
ภาพอยู่ ไม่แห้งขนาด
อำเภอวานอน
ต้องจะเคลียร์รถฝั่งนั้นไปเรื่อยๆต้องบ่มาเบียด ไปจอดทางนั้นรถมันเบียดเดี๋ยวไป เคลียร์ฝั่งนั้น
จอดขวางลานไปแล้ว สาธุ นั่งตรงๆเสมอหน้าอกเด้อครับเด้อนั่งตรงๆเด้อบ่ต้องก้มเด้อ มองหน้าหลวงตาท่านเลยนะครับ นั่งตรงๆนะครับเด้อบ่ต้องก้มนะครับเด้อ พอหลวงตาท่านปวดหลังอยู่ครับบ่ต้องก้มครับ นั่งตรงๆเด้อ ครับ นั่งตรงๆเลยครับ เออ บ่ต้องก้มนะครับเด้อ อนุโมทนาสาธุครับน้ำยกขึ้นไปแค่ถวายนะครับ เออ
กระเป๋าออกจากมือแล้วกระเป๋าออกจากมือ
เออ อย่าถวายเด้อกระเป๋าเด้อ
เราออกแล้วพอใกล้จะถึงจับขึ้นมาอยู่
ผมเพิ่มบ่มี เออ
เสียงดังตะโกนเขาตกใจหมด
ต้องขู่ไว้ก่อนครับต้องขู่ไว้ก่อน ดังไว้ก่อน ดังแต่ท่อครับล้อไม่หมุน
นี่ครับ พ่อเลี้ยงจากเชียงรายนะครับนะ ส่งเข้าประกวด
ครับผม
อนุโมทนาสาธุครับแม่บ่ต้องก้มเด้อ
พ่อไม่ได้เลี้ยงครับเมียเลี้ยงครับผมเลี้ยง
ฮะ
เมียเลี้ยง
เมียเลี้ยงอ่ะ
พอโซ่เสียแล้วก็ซ่อมไม่ได้ครับ
ท่อเสียซ่อมไม่ได้ ไม่ดังนะใช่ไหม
ไม่ได้แล้ว
ใช้ฮอนเลย ประกาศเสียงตามสายเลย
ใช้ฮอนเลย
โอ้ หนุ่มเมืองแปะวะนะ แอแล่อยู่ทางข้างหน้านะ
กินน้ำตัวเว่าตัวอะไร
เออ
ได้เสียงในกล้องเลยเสียงเต็มที่
โอ้โห ใช้เสียงเยอะน่าสงสารจังเลยโอ้โห
ทีละทีละยายา
หมดเรี่ยวหมดแรงเลยนี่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 ชิบชิบมานี่เนี่ย
อย่าชี้
ใช้นิ้วอีกใช้นิ้วอีกไอ้ที่เหลือไปไหนอ่ะ
อย่าอย่าชี้อย่าชี้ วิ่งชี้หน้าผมทำไมครับ
วังกินคนวังกิน
อ๋อ
วังกินแป้
คนกินแป้ครับบ้านเดียวกันเนาะโอ
เออสวัสดีคร้
พัระคนบ้านเดียวกันต้องจ้างคุยเลย
บสวัสดีครับ อ๋อคนบ้านเดียวกันเนาะคนเมืองแพร่นะครับเนาะ
ของแกเจอ
เอ้ยคนคนวังชิ้นอ่ะ
ว่าหลวงตาไปแล้วยกของลูกอย่าลืมทำเหมือนตาบอกนะลูกนะ
เมื่อ เมื่อเมื่อวันที่ห้าฉันก็ไปงานบวชเดี๋ยววังชิ้นอ่ะ
โอ้เจ้าครับสาธุสาธุ
สาธุ อ๋อคนคนคนเมืองแปะเนาะ
ทำไมเสียงดังกันอ่ะ
คนบ้านเดียวกัน
ดีใจ คุยเคยมาเอ้ยสำเนียงนี้เหมือนคนเหนือว่ะโอ้ผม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 บางรายคนตรงนี้ ติดกัน ลองที่ไอ้สิงห์มันไปถ่ายมาเมื่อก่อน
ผมไปงานบวชมา เออโยมพระวังศิลป์
อันนี้คนเหนือเหตุผลครับ
เออเนื้อเนื้อเหตุผล เหนือเหตุผลมัดมัดสภาพเลย
สาธุก็ไม่ได้สาธุสาธุ
ครับอนุโมทนาสาธุ ครับเป็นบุญเป็น
ตาเลยครับเงยหน้า
ครับมาตะก้มครับมาตะก้มครับเนาะ
เลย เออเงยหน้า
ตรงเลย
เงยหน้า เด้อ
หนึ่งรอบแป๊บนึงเด้อ นั่งตรงๆนะบ่ต้องก้มเด้อบ่ต้องก้มนะครับเด้อนั่งตรงๆเด้อจ้าบ่ต้องก้มนะ หลวงตาท่านปวดหลังอยู่จ้า นั่งตรงๆเลยนะครับเด้อ เอามองหน้าหลวงตาท่านได้เลยเด้อเอาเอาแว่นออกแน่แม่เอาแว่นออกซะก่อนจ้า
การจะมาเกี่ยวคนจะมามีเลย เออจ้าของคุณจ้าสาธุครับผมสาธุครับ
สาธุบุญน้ำเด้อ
สาธุ บ่ต้องก้มหน้าอีกล่ะเด้อ เงยหน้าสลูกเบิ่งของตาครับเบิ่งของตายกสูงขึ้นครับ
สานาเป็นตะแพง อนุโมทนาสาธุน้ำเด้อ เป็นบุญเป็นกุศลครับนั่งตรงๆนะครับเด้อ
สาธุครับ
อย่าได้พี่ป๋องแล้วอะไรรถเขาแพงนะ เออเจ้าไปเบียดแต่รถเขาบ่ได้เลย
เอาแม่ยกไปบ่ยกอีล่ายกแทนแม่เร็ว
เออนั่งตรงๆเด้อบ่ต้องก้มนะครับเด้
โคตรพวงมาลัยไว้ลูกโคตรพวงมาลัยไว้
อบ่ต้องก้มเด้อหลวงตาท่านปวดหลังครับ
สาธุครับสาธุครับ
อ่าอ่านั่งตรงๆเลยครับ ครับมองหน้าหลวงตาท่านได้เลยนะครับเนาะ อืม ว้ายสาวน้อยเนาะ ไม่เป็นแต่เพลงเนี่ยอีลาเนี่ยฮะ เออ
ยกจ้ะยกจ้ะยกจ้ะ
เลิกตรงๆเนาะเอา แขนเขาเปื้อนเนี่ยบ่บ่ลบออกแน่เลยแขนนะ <laughs> ไม่ธรรมดาเด้ดิอ่ะนั่งตรงๆครับบ่ต้องก้มครับผม นั่งตรงๆเลยนะครับเด้อ จ้า
แม่หิ้วได้บ่หิ้วขึ้นมาแม่จ้ะหิ้วขึ้นจ้ะอ้าวยกขึ้นเลยจ้ะนิ้วนิ้วโป้งกดพวงมาลัยไว้นิ้วโป้งกดพวงมาลัยไว้กดพวงมาลัยกันหล่น ถึงหน้าโรงเรียนบ้านสุวรรณคีรี ใช่ใช่ใช่
โรงเรียนบ้านสุวรรณคีรี
ใช่ใช่
ใช่ไหม
ใหญ่แล้ว
แม่แม่อำเภออย่างนั้นนี่
ฮะ
อำเภอเพเหรอ
บูกะอำเภออย่างเราวานอนเนี่ย
วานอน
นอนนี่ว่า
วานอนนิวาส
จ้าจ้า
จังหวัดใดสะ
จังหวัดสกลนคร
สกลนคร
บ่ใจนครพนมดิ
บ่แม่นบ่บ่ใจบ่โอ้
เอ้ย
เฮ้ย
มันบ่ใจเด้มันบ่ใจเด้
บ่ใจบ่ มันเป็นนี่เนี่ยอย่างบ่ใจ
เออพระอาจารย์รอกราบหลวงตาเด้
ครับโอ้ หลวงพี่มาจะใส่น้อครับนี่
วัดฝั่งตรงข้ามดิ
เนาะความตกข้ามนี่เนาะ
จ้า
ครับจับพรรษาเนาะหลวงพี่ สองพรรษาครับผมสองพรรษา
อันนี้สองพรรษา สองพรรษาอ๋อบ่ต้องกราบเพิ่นบ่ให้กราบ บ่ให้กราบเด้อสองพรรษาเนาะ มีมีหยังเขาบอกมีอะไรให้
อนุโมทนาสาธุครับเป็นบุญกุศลครับ
อ๋อ มีมีของถวายไหม ของถวายบ้านยามีขนมมีนมก็ได้เอานมเอานมขนมก็ได้เออ เอาถวายไปเลยถวายถวายเลยถวายเลยมาถวายไปเลย
เชิญนะครับนะ
เอาถวายถวายถวาย ถวายเลยถวายเลย เอามีแบรนด์ด้วยก็ได้แบรนด์ก็ได้ให้เลยให้เลยถวายไปเลย เอา ครับผม ตอนนี้มาจากเนาะ เอาจะข้อหัวให้เพิ่นว่า
เฮ้ยเลย อายกน้ำขึ้นไปแก้ถวายครับผม โอ้
อะไรครับพี่บ่าวหินครับผม
อะไรเนี่ย
ยังไงตาหิน
เฮ้ย ไปอยู่ทางเลย
นี่แหละกำลังจะมาจะป่าดงไงก็เลยเห็นหลวงตาก็เลยแวะถ่าย
เออ กำลังจะไปบ่
ไงกำลังจะไป
อ๋อ ถ่ายก้อนเหเอาจากคลิปสองคลิปสักก้อนนะ
ไอ้สักคลิปหนึ่งก็ยังดี
เออ นะ มีหลายคลิปเลยไปเลย เขาเขาแบนดังแล้ว นิดๆก็ได้
เดี๋ยวมองคนเลยเดี๋ยวมองคนแล้วบนต้องก้มครับยิ้มให้เพื่อนเลย อ๋อยิ้มให้เพื่อนเลยยิ้มให้เพื่อนเลย จะได้กำลังใจพอนแล้ว ยิ้มให้เลยเลยถามเพื่อนหลวงตาเป็นไงบอสถามเลยยิ้มเพื่อนก็ยิ้มเรานำเลย เดี๋ยวต้องก้มถาม ถามเลย ได้ทุกคนได้ทุกคนได้ทุกคนให้ทุกคนสาธุสาธุ สาธุคุณยาย หลวงตาบุญชื่นนะมันมาแล้ว
ห้างเจริญพาณิชย์ ถึงแล้วห้างหุ้นส่วนจำกัดชาติเจริญพาณิชย์สินค้าอุปโภคบริโภค จ้า อายกเสมอหน้าอกพ่อนะครับเด้อบ่ต้องสูงหลายครับเนาะ นั่งตรงตรงนะครับบ่ต้องก้มเด้อเสมอหน้าอกพ่อนะครับเด้อ
สาธุอนุโมทนาบุญนำเด้อครับเด้ออนุโมทนาบุญนำเลย
ครับตอนนี้ก็จะเข้าถึงอำเภอวานรนิวาสเลยครับเด้อเหลือประมาณหกกิโลครับผมเนาะอันนี้ก็พี่น้องชาวบ้านออกมา ต้อนรับหลวงตาหลายหลายนะครับอนุโมทนาสาธุเป็นบุญเป็นกุศลร่วมกันทุกท่านนะครับเด้อ
ยกได้ยกเด้อยกมาได้กับแตะเอาน้ำเด้อ ยกได้ยกยก
เอา มองหน้าหลวงตาท่านได้เด้อ
ก้มเด้อ มองหลวงตาเลยไม่ต้องก้มนะครับมองหลวงตาเลยไม่ต้องก้มนะครับ มองหลวงตาเลยไม่ต้องก้มนะครับเด้อไม่ต้องก้มมองหลวงตาเลย เดี๋ยวมองเลยครับมองหลวงตาเลยเดี๋ยวมองเพื่อนเลยเดี๋ยวมองเพื่อนเลยไม่ต้องก้ม อ๋อหลวงตาบุญเชิดอ่ามองไปเลยเหลียวมองเพื่อนเลย
ไม่เหมือนกับยูทูบเบอร์กกอก เออ ใช่ลีลา เนี่ย ดูดูลีลาก็รู้เลยดูดูลีลาเนี่ยเราเราพูดอะไรอยู่ในไลฟ์สดอะไรเขามาดูผมเนี่ย
ก็ผมดูอยู่ใช่อ่ะ
นี่นี่คนนี้คู่แข่งผมเลยไอ้ใคร ชื่ออะไรนะ วัดวัดนี่แหละ จำไม่ได้แล้วจำไม่ได้เห็นตาเสมอหน้าอกเด้อบ่ต้องบ่บ่ต้องก้มเด้อ อนุโมทนาสาธุเป็นบุญเป็นกุศลนะครับเนาะ
เจ้าเจ้าบอกคู่มือกันไว้นี่เนี่ย
ฮะ แล้วมันเข้าตั้งนานแล้วเสียสกลนะ
ไอ้เจ้า ไอ้เจ้า
มันอย่างอันนี้ก็
โอ้ย เจ้าจะ นั่งเลยว่านั่งเลยครับผมพวงมาลัยวางกันนะไอ้พวงแจครับพวงแจวางกันครับ
รถรถอย่าอย่าถวายเด้อครับเด้อเอกสารก็อย่าถวายเด้อ ไม้นั่งร้านนะครับไม้นั่งร้าน เอาไปเลย ชื่ออะไรเนาะ
ผู้บ่าวสาวเขาก็อยากให้เขาทำบุญร่วมกันเจ้าอย่างนี้ก็ต้องโฮมเด้เอาผู้ข้อต่อแข็งกันไว้เด้
เหรอ
เออ
ทำบุญร่วมชาติอะไรเนี่ย
ตั้งบาตรร่วมขันเด้
เออผมขอไม่เอาแล้วผม
เหรอ
ครับ
ไอ้คนบาป
แค่ชาติเดียวนี่ก็พอแล้วนี่คุณจะมาให้ผมผูกมัดอีกไม่เอานะโอ้โหเดินตามหลวงตาแท้ๆยังจะมา
โอ้นี่เห็นไหมเรื่องดีด้วยเขาทำบุญน้ำชาติ
ผมไม่เอาผมไม่เอาด้วยผมเอาเถอะพี่จะเอาก็เอาเถอะ เนี่ย อนุโมทนาสาธุเป็นบุญเป็นกุศลนะครับรวมกันนะครับเด้อ
เลยเด้อ
นี่ลุงมงนะครับทำโรงทานน้ำนะครับเด้อสวัสดีครับ อ่ะเด้อขวดน้ำวางไว้นี่เด้อขวดน้ำเปล่าก็วางได้เด้อครับเด้อ หันกินหมดแล้วก็เอาไม่ได้เด้อ เอาใหม่ก็ได้นะครับเนาะ อย่าไป เออกินหมดแล้วอย่าทิ้งข้างทางนะครับเด้อทิ้งในรถได้นะครับเนาะ รถคันนี้รับได้ทุกอย่างเด้อ พี่กรถึงก็เครื่องนะครับ บอกคำว่ารับได้ทุกอย่างนี่ มีการเผื่อมีการเผื่อ สาธุครับนะ
ยกขึ้นนะครับมองหลวงตาเลยเด้อ
อันนี้ก่อนถึง
ถวาย
ก่อนเข้าอำเภอ
ถวายเสร็จแล้ว
อำเภอวานรนิวาสนะครับเนาะอีกเจ็ดกิโลนะครับถึงอำเภอวานรนิวาสนะครับเนาะ โอ้สิไปน้ำหลวงตาบ่มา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 เอามาเลย จะเดินกับหลวงตาบอมา เออ อนุโมทนาสาธุบุญนำเด้อครับเป็นบุญเป็นกุศลครับพี่น้อง โอ้ยนี่สาสาวน้อยนี่เดี๋ยวบทถวายบ่นี่สาวน้อยนี่สวัสดีจ้า เอ้ย
สาธุนะครับสาธุอนุโมทนาบุญด้วยเด้อครับผม
ยิ้มหน่อย เฮ้ยก็เห็นหน้านั่นน่ะเนาะสาวน้อยสวัสดีจ้า
จับน้ำไว้ครับจับน้ำ
จับน้ำถวายจับด้วยถวายจับด้วยแต่รวมกันเลย
สาธุเป็นบุญเป็นกุศลนะครับเด้อ โอ้ มาท่านในเคาะหัวให้เพิ่น จ้า
รับด้วยนะครับสาธุสาธุ รับด้วยรับด้วยรับด้วย รับด้วย
อ่ะยกไว้เลยครับยกไว้แบบนั้นนะครับเนาะจ้า
เลย
ครับ
สาธุสาธุ
สาธุครับ
สาธุสาธุ สาธุ
จ้า
ยกน้ำเลยยกน้ำเลยหลวงตาใกล้แล้วยกน้ำจับไว้แม่ไม่ต้องยกแม่ไม่ต้องยกแม่ไม่ต้องยกวางไว้ซ้อนไว้แม่จับมือจับจับไว้จับไว้
สาธุสาธุ สาธุ ผมบอกบอกผมใช่ครับผมพูดผมครับผม
ผลงานผลงานทางวิชาการของผมรบกวนหลวงตาไม่ได้
เพิ่น ผลงานทางวิชาการนะครับผลงาน
ผ่านแล้วผ่านแล้วสองรอบแล้วผ่านแล้ว
เออคุณพุทธทำไมไม่แนะนำอ่ะคุณพุทธ
นะเขาเขาเขารู้ว่าผม
เออ
เขาแนะนำเฉยแหละ
ไปถึงคุยคุยกันเมื่อเช้าตอนนั่งกินกาแฟไง
คนนี้นะ
เออไม่ใช่คุยกันเมื่อเช้านั่งกินกาแฟตอนตีสามกว่า
อ่าว่า
เออมึงจะเป็นนกบินสูงขนาดไหนเวลามึงหิวมึงก็ลงมากินข้างล่างเหมือนกันแหละ
ฟังแล้ว
เออ
ก็ไม่ต่างกับพวกปริญญาเอกปริญญาตรีหรอก
เหรอ
ใช่ไหม
ครับเออ
บางทีเสียโง่ป สี่ ที่เป็นหมอดู <laughs> แม่นบอเรา
เขา เอาเขาเขาเขาถึงบอกว่า
เอา
คนคนจบ อะไรนะเกียรตินิยมอันดับหนึ่ง
เออ
เป็นแพทย์เป็นหมอวิศวะ
อ่าฮะ
อ่า
แมน จังไหน
อ่าแล้วก็คนคนที่จบกลางๆ
อืม
ก็มาคุมแพทย์อีกทีหนึ่ง
อ่า
อ่าคุมอยู่ท้ายสุด
จ้ะ
อ่ามาคุม
อืม
คุมหมดเลย
คุม
เออ
ไอ้ไอ้คนที่ไอ้คนไอ้คนคุมต้องบอกว่าเป็นหมอดู
พวกพวกพวกไม่ได้จบอะไร ใช่ <laughs> ใช่
กูจะปวดหัวกับชีวิตไอ้พวกนี้เลยว่ะโอ
คุมแม้กระทั่งพ้ระนะบางที
ยนะเออ
ใช่ไหม
อืมเออ
เออ
โอ้ยกุ้มใจนะ
กุ้มใจไหม ไอ้พวกนี้ไม่จบอะไรเลย
เออไม่ได้จบอะไร
คุมหมดเลย
อ่าฮะ
เออ
โอ้ยรถกลับรถกลับกทมเยอะเว้ย
เออ ยังยังไม่ได้กลับ
นี่เขากลับเนี่ยเขาไปกระแพงดิ
เขาเพิ่งจะไปไอ้นี่เขาเพิ่งจะไปเออกลับจากกทม
เขากลับกทมดิ
มาแค่ โอ้เอา
ทำไมสงกรานต์เขากลับกทมกันเนี่ย ทำไมไปเที่ยวบ้านกันก่อนดิ
เออ
ไอ้
จักรยาน
เจ้านี้ไปไหนวะ
ไม่รู้ว่ามันอยู่ข้างหลังอะ
เหรอ
อ่านางลงเลยนะครับเด้อนางลงคุกเข่านะครับ
คุกเข่าเลยแม่จ๋า
คุกเข่าเด้อจ้านางคุกเข่าเด้อ
ทำอะไรคนละพ่วง
บ่ต้องก้มนะครับเด้อ
ครับผมสาธุครับ จ้าเดินเลยจ้า
จ้าเพราะว่าหลวงตาท่านปวดเอวอยู่ครับเนาะถ้าเขาก้มหลวงตาก็จะก้มตามเนาะเวลาท่านเคาะ จ้าหลวงตาปวดเอวไล่ลายอยู่เด้อจ้ากายภาพบำบัดอยู่ถ้าเขาสูงสูงหลวงตากับบ่ได้ก้มเนาะ จ้าอนุโมทนาสาธุเป็นบุญเป็นกุศลน้ำครับผมพี่น้อง นะขอให้เดินทางปลอดภัยกันทุกท่านนะครับ อ่านั่งตรงๆนะครับเด้อมีตรงกลมเด้อ นั่งตรงโอ้สาวน้อยเด้สาวน้อยน้ำ
นิ้วมันอยู่ข้างบนคุณไปวางข้างล่างได้ยังไง โอ้เป็นแต่ผมล็อกได้
นิ้วมือ นี่มือเนี่ยมันต้องอยู่บน
นิ้วมันอยู่บน
ไปวาง
อยู่ระดับ
ได้ความคิดใหม่แล้ว
มือขา มือไปแล้วไปมือ